พริกซอยค่ะ อร่อย กินแบบนี้ได้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นมากินข้าวกับนี้อีกแล้ว แกงคั่วตีนไก่ค่ะนี่เลย ใส่ใบมะกรูดด้วยหอมๆเลยค่ะ แล้วก็มากินกับนี่เลย กุ้งส้มสูตรโบราณนะคะ ของครัวไทยๆ อร่อยทั่วโลกนะคะ หรือว่าในไทยทูยูก็ได้นะคะนี่เลย กุ้งส้มกินครั้งแรกยังไม่เคยกินเลยนะคะ ของครัวไทยๆและไทยทูยูค่ะ นี่ เขาบอกว่ายำได้ทำได้หลายเมนูเลยค่ะ เป็นแบบคนใต้เขากินกันนะ กุ้งส้มอาจจะเหมือนปลาจ่อมหรือเปล่า อาจจะเหมือนปลาจ่อมหรือเปล่า เดี๋ยวไปกินกันนะคะ กลิ่นออกแบบกลิ่นออกเปรี้ยวๆอ่ะ ขอชิมก่อนนะ อร่อยอ่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ ไม่ใช่หวานเจี๊ยบนะ กลัวไม่หมดอ่ะ เทหมดเลยแล้วกัน นี่เลย ทั้งกระปุกจะได้ประมาณนี้นะคะ น่ากินอ่ะ คล้ายๆกุ้งจ่อมค่ะ แต่สีจะเป็นแบบแดงๆค่ะ กุ้งส้ม อร่อย ไม่ต้องบีบมะนาวเพิ่มเลยค่ะ นี่ มิ้นจะยำด้วยนี่เลย พริกซอยค่ะ พริกซอยแดงเขียว หอมแดง กระเทียม แค่นี้เลยค่ะ อร่อย วันนี้ขอกินข้าวกับช้อนนะ เพราะมันเป็นน้ำๆแบบนี้ไง ผักกระโดน ลองห่อกินแบบนี้ อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆ ความหวานเนี่ยมิ้นว่าเขาไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายนะ มันเป็นความหวานแบบ จากน้ำตาลปิ๊บอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันจะมีความหอมมาก กุ้งส้มของครัวไทยๆและไทยทูยูกินคู่กับผักกระโดนแซ่บมากทุกคน นี่เอามายำนะคะ ดีงามเลยค่ะ กินกับหอมแดง คั่วตีนไก่ วันนี้เมนูจริงๆมี <laughs> ผัดเห็ดด้วยนะ <laughs> ไม่มีที่วางแล้วค่ะทุกคน เฮ้ยอร่อยอะ อร่อยมาก จริง กินแบบนี้ได้เลย ทางใต้เขานิยมกินกันค่ะ แต่มิ้นกินครั้งแรกของครัวไทยๆและไทยทูยูนี่แหละ กินกับข้าวสวยร้อนๆดีงาม สักที ตอนแรกมินก็เอ๊ะ กุ้งส้มมันเป็นยังไงเนาะ นึกรสชาติไม่ออก ถ้าอยากกินไปสั่งได้ที่ครัวไทยๆและไทยทูยูเลยค่ะ กินไป นี่เลยค่ะ กุ้งตัวบิ๊กๆเลย หอมแดง เอา ผักกระโดนใบสวยมาก ใส่อย่างนี้เลย ไม่คาวเลยนะคะ ไม่มีความคาวเลย ทำจากกุ้งทะเลค่ะ เนี่ย กลิ่นความหวานอะค่ะ มันจะเหมือนกลิ่นน้ำตาลปี๊บอะไรสักอย่างอะ หอมมาก ไม่ได้กลิ่นคาวเลย แซ่บอีหลี อร่อย อร่อยจังหู้ กินของใต้ เขาบอกว่าเป็นเมนูของทางใต้นะคะ แต่ว่าบางคนเป็นคนใต้ก็อาจจะยังไม่เคยกินก็มี มีจะบอกคนใต้บางคนว่าบางอย่างที่คุณไม่เคยกินมิ้นเคยกินแล้วนะจ๊ะ ทั้งๆที่ไม่ใช่คนใต้นะ <laughs> หุยทุกคนใส่แบบนี้น่ากินมาก กุ้งส้มของครัวไทยๆและไทยทูยูค่ะ เดี๋ยวเพิ่งอาบน้ำเสร็จ อร่อยเลยอะ ส่วนตัวมิ้นชอบมากกว่ากุ้งจ่อมนะ อันนี้คือแล้วแต่คนชอบนะ แต่ส่วนตัวชอบอันนี้ ไม่มีความเค็มเลย มันจะออกหวานเปรี้ยว ถ้ากุ้งจ่อมจะออกเค็ม เค็มเปรี้ยว รสชาติแตกต่างกันอยู่ ดูผักกระโดนเนี่ยสดๆเลยอะสดมาก ใบอ่อนมาก เครื่องแน่นๆเลยอะ หอมแดง พริกซอย อ่อนมาก ทุกคน ดูกุ้ง คู่กับหอมแดงคือดีงามพระรามเก้า ตีนไก่ มินว่าคนที่ชอบเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะมินว่าชอบแน่นอนแต่ถ้าเกิดใครชอบติดเค็มอ่ะอาจจะไม่ชอบหรือเปล่า มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆไม่คาวนะคะรสชาติ เมื่อคืนนี้ต้องรีบกินให้หมด ใกล้ขีดแล้ว หอมมาก เอาไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีผักกิน แต่แบบตัวเล็กๆเละๆนะไม่ใช่แบบแนวเละๆนะคะแบบ กุ้งแบบสวยเลย กินไม่อิ่มอย่างเนี้ยแต่ต้องพอก่อน เราต้อง กินแค่พอดีค่ะ ไม่งั้นตอนนี้คือมิ้นจะคลานแล้วค่ะทุกคนเดินไม่ได้แล้วจะคลานแล้วค่ะอ้วน น้ำหนักขึ้นแบบพุ่งปรี๊ดมาก อ้วนมาก อร่อยมาก โอเคใครอยากจะกินนะคะก็ไปสั่งได้เลยกุ้งส้มนะคะสูตรโบราณค่ะของครัวไทยๆหรือว่าไทยทูยูนะคะเขาส่ง เขาส่งทั่วโลกเลยค่ะทุกคน วิธีเก็บรักษานะคะ ไว้ในตู้เย็นได้ 60 วัน นอกตู้เย็นได้ 20 วัน เมนูอร่อย ยำกุ้งส้ม ต้มกะทิกุ้งส้มค่ะ ทำได้หลายเมนูนะคะ ก็ไปดูเอาใน ตต. เขาจะมีวิธีทำอยู่แบบมีเยอะค่ะ โอเค วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ